สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องเลมอนบาล์มกันค่ะ อันนี้ก็คือเลมอนบาล์มที่อยู่ในสวนของยายตุ๋ยเองเนาะ นี่ เราจะมาคุยถึงประโยชน์ของเลมอนบาล์มกันนะคะ เท้าความ ไปถึง ที่ไปที่มาของเลมอนบาล์มที่ยายตุ๋ยได้มา ก็คือ ของเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกับยายตุ๋ย มันจะเป็น ต้นเล็กๆที่ยายตุ๋ยเจออยู่หน้าบ้านยายตุ๋ยก็เลยขอเข้ามา ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือต้นอะไรนะคะ แต่พอ มาจับดู ใบของมัน พอมาขยี้ขยี้ใบของมันมันจะมีกลิ่นหอม ก็มีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับตะตะไคร้ เนี่ยกลิ่นของมันเนาะ มันยังไม่เป็นดอกนะคะ เขาบอกว่า เอ่อถ้ามันเป็นดอกเนี่ยคือต้องรีบตัดดอกมันออก เพราะว่ามัน คือมันขยายพันธุ์ง่ายมาก ขยายพันธุ์เร็วมาก แล้วก็มันจะปลิวไปทั่วเลยนะคะ คือดอกมันไปหล่นตรงไหนมันก็จะเกิด แล้วก็ มันจะ เหมือนกับ เอ่อเป็นวัชพืชเลยนะคะ ก็คือเขาแนะนำบอกว่า ให้เราปลูกใน เอ่อกระถางจะดีกว่า เพราะว่าเราสามารถที่จะเอ่อควบคุมควบคุมมันได้เนาะ แล้วก็การปลูกของมันนี่ก็ง่ายมากนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะตัด เราตัด แล้วเราไปแช่น้ำนะคะ คือสามารถที่จะตัดกิ่งของมันเนี่ย แล้วก็ไปแช่น้ำ แล้วมันก็จะมีรากออกมา หรือไม่งั้นก็เอ่อเอาเนี่ยมันจะมีรากของมันนะคะ ก็คือ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ ดึงออกมาแล้วเราก็ไปปลูกขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยค่ะ อันนี้ตอนที่ยายตุ๋ยได้มาก็ต้นเล็กนิดเดียวเนาะ ก็ขยายพันธุ์ได้ตั้งตั้งเยอะ เลมอนบาล์มนี้เขาก็จะเป็นตระกูลเดียวกันกับพวก สะระแหน่พวกมิ้นท์นะคะ ลักษณะของเขาก็จะมีความแตกต่างกันออกไป คืออันนี้เป็นสะระแหน่นะคะ เป็นมิ้นท์นะคะ และอันนี้ก็จะเป็น บาล์มเลมอนบาล์มที่ยายตุ๋ยตัด เพิ่งตัดออกมานี่ค่ะ เนี่ยตัดจากตรงนี้เนาะ เลมอนบาล์มนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปรับประทานได้นะคะ เหมือนกับผักทั่วไปนะคะ แล้วก็ เราสามารถที่จะเอาใบของเขาเนี่ยเอาไป โรยกับ สลัดนะคะ และก็ เอาไปแต่งจานอาหารได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือกลิ่นเขาจะหอมเนาะ แล้วก็ไปใส่สลัดนี่ก็คือจะมีกลิ่นหอม และ เขาจะเข้ากันดีนะคะ กับเมนูของไก่นะคะ เนี่ยเวลาเราอบไก่หรือเวลาเราทำอาหารเกี่ยวกับไก่นะคะ เราใช้อันนี้มันจะเป็นสมุนไพรนะคะ และเราก็สามารถที่จะเอาไปทำชานะคะ เอาไปทำชาเราก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งสดแล้วก็แห้งนะคะ แล้วเราก็จะได้ชาที่แบบว่ามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วชาตัวเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ และถ้าเกิดสมมติว่าเราจะทำเป็นชาแห้งเราก็สามารถที่จะเอาไปอบแห้งหรือว่าเอาไปตากแดดนะคะ แห้งแล้วเราก็เก็บใส่ซิปล็อกนะคะ พลาสติกที่มีซิปล็อกหรือว่าใส่ในขวดโหลเอาไว้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาต้มได้นะคะ เป็นชาดื่มได้ค่ะ ใครที่นอนไม่หลับสามารถที่จะเอาเลมอนบาล์มนี้ไปทำเป็นชาดื่มนะคะโดยเฉพาะดื่มในช่วงเวลาก่อนนอนนะคะ ตอนกลางคืน เพราะว่ามันจะทำให้เรานี่มีความรู้สึกง่วงนะคะ ซึ่งกลิ่นหอมของเลมอนบาล์มนะคะ เราสามารถที่จะเอามาต้มแล้วก็ดื่ม เวลาเราเป็นหวัดจะทำให้จมูกของเรานี่โล่งนะคะ แล้วก็จะมีความผ่อนคลาย ใบของเขายังมีสาร antioxidant นะคะ ที่ช่วยป้องกันโรคต่างๆมากมายเลยค่ะ ช่วยทำให้สมองมีความจำดีขึ้นนะคะ คนที่ปากเป็นเริมนี่ยังสามารถที่จะเอาไปทาได้นะคะ แล้วก็ใครที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยก็สามารถที่จะเอาไปขยี้ขยี้แล้วก็ทาได้นะคะ ป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุ ผ่อนคลายความเครียด ป้องกันภาวะซึมเศร้า บำรุงให้ร่างกายแข็งแรง ลดอาการปวดไมเกรน ลดอาการปวดข้ออักเสบ เลมอนบาล์มนี่ก็จะเป็นพืชจากธรรมชาตินะคะ ก็คือจริงๆแล้วอะไรที่มากไปหรือน้อยไปมันก็ไม่ดีนะคะ ต้องอยู่ในระดับที่พอดีนะคะ และเลมอนบาล์มนี้เขาก็ยังมีข้อควรระวังด้วยนะสำหรับคนที่เป็นไทรอยด์แล้วก็หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรนะคะ ก็จะต้องปรึกษาแพทย์นะคะ ถ้าจะรับประทานเลมอนบาล์ม เดี๋ยวเรามาชำเลมอนบาล์มในกระถางกันนะคะ อันนี้ปลูกง่ายค่ะ เพราะว่าเห็นไหม มันมีรากออกมาแล้วนะคะเนี่ย มันมีรากแล้วก็ชำแป๊บเดียว ขยายพันธุ์แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเจ๊ตุ้ยจะใส่ในกระถางไปเลยนะคะ จะเอาไว้ให้เพื่อนค่ะ เก็บไปเลยนะคะ ไม่นานนะคะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เต็มกระถางแล้วก็ไปขยายเองนะคะ จะทำไว้ให้เพื่อนค่ะ ไม่ได้ใส่กระถางใหญ่นะคะ เพราะว่า เวลาถือกลับบ้านมันจะลำบาก ก็ทำกระถางเล็กๆ พอไป ถึงบ้านก็ไปขยาย นี่ แค่นี้ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ แป๊บเดียว ก็งาม และอีกกระถางหนึ่งก็จะเอา สะระแหน่นะคะ จะเอาสะระแหน่ เนี่ย เดี๋ยวจะชำไปให้เพื่อนนะคะ สะระแหน่นี่ก็ ขยายพันธุ์เร็ว แป๊บเดียว สะระแหน่ก็ปลูกง่ายค่ะ ปลูกยังไงก็ติดสะระแหน่ ทำไว้แค่นี้ก็พอ นี่เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาน้ำมารดนะคะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะคะ แล้วก็จะเก็บเอาไว้ อีก แค่ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ เขาก็จะติดนะคะ เขาติดเร็ว เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ตรงนี้
สะระแหน่แล้วก็เลมอนบาล์มนี่คือถ้าดูเผินๆนี่คือความแตกต่างนี่จะน้อยมากนะคะ แต่คุณสมบัติของเลมอนบาล์มนี่จะมีมากมายเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มีก็รีบหามาปลูกนะคะ
สะระแหน่ก็ ปลูกใส่กระถางแล้วก็ เลมอนบาล์มก็ใส่กระถางเอาไว้แล้วนะคะ และนี่ก็จะเป็นเลมอนบาล์มที่ ยายตุ๋ยตัด จะเอาไปอบแห้งนะคะ แล้วก็จะเอาไว้ทำชานะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ชมเลมอนบาล์มกับยายตุ๋ยเนาะ เดี๋ยววันหลังจะพามาดู สมุนไพรที่อยู่ในสวนยายตุ๋ยยังมีอีกหลายอย่างนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ